และนี่คือ timing หรือช่วงเวลาในเกม ROV ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแต่ละช่วงเวลาควรทำอะไรเดินเกมยังไง โดยจะมีอะไรกันบ้างติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋งโดยหนาในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำแนวทางการเดินเกมในแต่ละช่วงเวลา อะไรสำคัญมากสุดน้อยสุดของแต่ละช่วงเวลาคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ถ้าหากทุกคนเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบผมขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย ผมขอแนะนำนี่เลยแอดมินต้น TP7 เพจจริงผู้ติดตาม สองแสนขึ้นไปนะครับ ตุ่นมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บหรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลย จุ๊บวะโดยเกม ROV ก็แบ่งออกเป็นหมด สาม เวลาคือต้นกลางและ late game ซึ่งแต่ละช่วงเวลาเนี่ยเดินเกมไม่เหมือนกันเลยนะครับ โดยตั้งแต่วินาทีแรกที่เริ่มเกมเนี่ยให้พยายามหาเลเวลสี่ให้ได้ก่อนมังกรใหญ่เกิดนะครับ ซึ่งมังกรใหญ่เนี่ยจะเกิดในช่วง สอง นาที ดังนั้นการที่ทุกคนเนี่ยจะเวลสี่ได้ก่อนมังกรใหญ่เกิดเนี่ยนั่นคือการรับ wave ให้ครบทุก wave ซึ่งทั้งห้าตำแหน่งเนี่ยจะเวลสี่แน่นอนนะครับยกเว้น roam ซึ่งโรมมิ่งในปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่จะเวลสี่ก่อนมังกรใหญ่เกิดเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งในช่วง สอง นาทีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ทั้งมังกรและ Dark Slayer เนี่ยเกิดนะครับ โดย object ที่ผมแนะนำให้เก็บให้ได้เนี่ยนั่นก็คือมังกรนะครับ เพราะนั่นจะทำให้เราเนี่ยได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับ ฟาร์ม creep ได้ไวเคลียร์เลนได้ไวเดินเกมได้เร็วกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดู comp ฮีโร่ของเราด้วยนะครับว่า fight มังกรไหวหรือเปล่า ถ้า fight ไม่ไหวเนี่ยก็ปล่อยมังกรแล้วไปเอา Dark แทนนะครับ ในช่วง สี่ นาทีเนี่ยจะเป็นช่วงที่เกราะป้อมหายนะครับ โดยวิธีการเล่นในช่วงหลัง สี่ นาทีเนี่ยจะเน้นวิธีการ fight หรือว่าได้ป้อมใดสักป้อมหนึ่งเพราะเนื่องจากเกราะป้อมหายไปเนี่ยจะทำให้ป้อมเนี่ยถูกทำลายง่ายมากๆ ดังนั้นหลัง สี่ นาทีนะก่อนจะไปเติมก่อนจะไปทำอะไรเนี่ยพยายามเคลียร์ creep ก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นป้อมของคุณเนี่ยอาจจะหายไปในทันที โดยป้อมที่ถูกเพ่งเล็งมากที่สุดเนี่ยจะเป็นป้อมของเลน carry นะครับค่อนข้างจะอ่อนแอ รวมไปถึงในช่วงหลัง สี่ นาทีเนี่ยก็เป็นช่วงของการที่ buff ป้องกันป่าเนี่ยหมดไปนะครับ ดังนั้นในช่วงหลัง สี่ นาทีเนี่ยการ invade ป่าเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะครับ ให้พยายาม invade ป่าศัตรูเยอะๆ แล้วก็ระวังป่าตัวเองโดนเวทด้วยนะครับ ดังนั้นตั้งแต่ช่วง สี่ นาทีจนถึงช่วง แปด นาทีเนี่ยก็จะเป็นช่วงการหาเล่นหา fight เวทป่าดัก kill เก็บป้อมนะครับ และที่สำคัญนะในช่วงหลัง สี่ นาทีเนี่ยจะเป็นช่วงที่creep บาเลสต้าออกมานะครับ หรือก็คือเจ้า creep ที่มันยิงธนูนั่นแหละครับแต่ตัวนี้เนี่ยปล่อยไว้ไม่ได้นะครับต้องเคลียร์ทิ้งไม่งั้นเนี่ยป้อมคุณแตกแน่นอน จากนั้นเนี่ยในช่วงหลัง แปด นาทีเนี่ยจะเป็นช่วงที่ object สำคัญอย่าง Dark Slayer และมังกรเนี่ย evo เปลี่ยนร่างนะครับ ซึ่ง object สำคัญที่ผมแนะนำให้เก็บนั่นคือ Dark Slayer นะครับ เพราะเนื่องจากจะได้ Vanguard มาช่วยในการเคลียร์ creep และการขึ้นป้อม ตัวของ Dark Slayer เนี่ยยังสามารถปล่อยเคลียร์เลนใดเลนหนึ่งได้เลย ยิ่งใน rank สูงๆหรือว่าตีห้าเนี่ย Dark ตัวนี้เนี่ยสามารถขึ้นได้ยามาแหลกเผลอๆในจบเกมได้เลยนะครับ ดังนั้นในช่วงหลัง แปด นาทีเนี่ย object สำคัญนั่นก็คือ Dark Slayer นะครับ ฝั่งที่ได้เปรียบเนี่ยส่วนมากเขาจะไปตี Dark กันนะครับเพื่อจบเกม ส่วนฝั่งที่เสียเปรียบเนี่ยก็จะพยายามมาแลกมังกรไปนะครับ แต่โดยส่วนมากนะฝั่งที่ได้เปรียบเนี่ยเขาจะคุมสอง object เลยนะครับ ซึ่งการเล่นในช่วงหลัง แปด นาทีเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นการเคลียร์ creep คุม map ส่วน object เพื่อขึ้นบ้านนะครับ โดยฝั่งที่ได้เปรียบเนี่ยจะพยายามดัน creep สูงอยู่ตลอดเวลานะครับ เพื่อกดให้ฝั่งที่เสียเปรียบมันเนี่ยอยู่ติดบ้านนะครับไม่สามารถออกมา contest object อย่าง Dark หรือมังกรได้นั่นเอง ซึ่งการเดินเกมในช่วง แปด นาทีเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ไปจนถึง สิบสี่ นาที หลัง สิบสี่ นาทีก่อน Dark เกิดเนี่ยจะเป็นช่วงของจิตวิทยามากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง mind game หรือจะเป็นการดักแคมป์ creep ศัตรูเพื่อทำให้ฝ่ายเราเนี่ยได้เปรียบในการที่จะคุม object สำคัญสุดโกงอย่าง God Slayer นะครับ ช่วง สิบสี่ ก่อน สิบห้า นาทีเนี่ยแนะนำว่าอย่าตายเด็ดขาดนะครับ เพราะมีโอกาสกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับที่เราเนี่ยจะเสีย God Slayer ซึ่ง God Slayer เนี่ยมันโกงมากๆเลยนะครับใน patch ปัจจุบันฝั่งไหนเสียนี่มีโอกาสแพ้สูงมากๆ ดังนั้นในช่วง สิบห้า นาทีเนี่ยเป็นช่วงการชิง God Slayer นะครับฝั่งไหนได้ไปโอกาสชนะกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะก็อยู่ในมือคุณแล้วนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะขึ้นบ้านได้เฉียบคมแค่ไหน และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึ๋งปั๋งฝากกดติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆ มีอีกเพียบ